สวัสดีครับ IT GARK-GARK ครับผมวันนี้ผมก็เอาคีย์ลัดนะครับผมของโน้ตบุ๊กนะครับผม ซึ่งก็เป็นตัวคีย์สำหรับ boot menu นั่นเองนะครับผมซึ่งสะดวกนะครับไม่ต้องเราจะได้ไม่ต้องไปตั้งนะครับในหน้าที่เป็น BIOS นะครับในกรณีที่เราบูต พวก USB หรือว่าเป็น DVD อย่างเงี้ยนะครับเราสามารถ กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เลือกตัวที่เราต้องการบูตได้เลยนะครับผมก็จะมี Acer HP Compaq Lenovo นะครับ Asus นะครับ Samsung แล้วก็ Dell นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็กดตามนี้เลยครับผมถ้าเป็นเข้า BIOS นะครับก็จะมีให้อยู่นะครับผมหรือว่าจะเป็น boot menu นะครับ เหมือนที่ผมเคยใช้บ่อยๆนั่นแหละครับผม ก็ถ้าเป็น Acer นะครับผมในกรณี Acer ก็คือบางทีเราอาจจะต้องนะครับถ้ายังไม่ได้ตั้งเป็น boot menu นะครับเราจะต้อง เข้าไปที่ BIOS ก่อนนะครับผมกด F2 แล้วก็ไปที่ Main ครับผมแล้วไปที่ ด้านล่างนะครับสังเกตดูด้านล่างมันจะมีคำว่า boot F12 อยู่นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเขียนว่าอะไรนะแต่ว่าน่าจะมี F12 ด้วยนะครับให้เรามากด enable นะครับผมถ้ามัน disable อยู่ก็คือมันจะเวลาเรากด F12 เนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับไม่เข้าเมนู boot ให้นะครับผมแล้วก็จะมีของ PC นะครับผมก็จะเป็น สำหรับยี่ห้อต่างๆนะครับสำหรับบอร์ดยี่ห้อต่างๆเราก็ลองสังเกตดูนะครับหรือว่าลองดูเอาเองนะครับผม ก็ใช้ตัวไหนก็ เราใช้ตัวไหนครับก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับผมเพื่อความสะดวกในการใช้งานครับคลิปนี้สั้นๆครับผมข้อมูลนี้จากเว็บวันจันทร์นะครับผม .com นะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับพอดีไปเจอมาก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม